ว้ายสวยมาก สวัสดีค่ะ กลับมาเที่ยวญี่ปุ่นกับ Beam Sensei นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นทริปที่บีมจะพาทุกคนไปเที่ยวบริเวณโทไคนะตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวบีมขึ้นแผนที่ให้ดูปิ๊ง และเราก็กำลังจะมาเช่ารถนะคะ สามารถเช่าได้เลยที่สนามบินนานาชาติจูบุเซ็นแทรนะคะ
และครั้งนี้บีมใช้บริการรถเช่าของ Times Car Rental ค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือพาสปอร์ตกับใบขับขี่สากลนะคะ พนักงานจะอธิบายวิธีใช้คร่าวๆให้กับเรา และก่อนออกรถจะบอกเราด้วยว่าสภาพรถเราเคยเป็นรอยตรงไหนมาบ้างค่ะ
และตอนนี้นะคะเราออกเดินทางกันแล้วนะคะ ที่แรกที่เราจะไปก็คือฮามามัตสึนะคะ จังหวัดชิซุโอกะค่ะอากาศสดใสจิตใจสดใส
ภูมิภาคโทไคที่บีมจะพาทุกคนไปนั้นประกอบไปด้วย สี่ จังหวัดก็คือ ไอจิ กิฟุ มิเอะ และชิซึโอกะค่ะ และครั้งนี้เราได้ใช้พาสทางด่วน Central Expressway Pass ด้วยนะคะ คุ้มมาก
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดเรียวทันจินะคะรอเรือมาเต็มมาก ก็ขับรถจากจังหวัดไอจินะคะ มาประมาณสองชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเป็นวัดที่มีตั้งแต่สมัยเอโดะแล้วนะคะ แล้วก็พื้นเนี่ยนะคะเก่าแก่มากนะคะ สองสามร้อยปี เวลาเราเดินเนี่ยนะคะ จะมีเสียงเอียดอาร์ตเหมือนเสียงนกค่ะ ก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะว่าแบบถ้าเกิดว่ามีข้าศึกมาเนี่ยจะได้ได้ยินเสียงค่ะ เรามากินข้าวค่ะ ข้าวหน้าปลาไหล โอ้ยน่ากินมากเลย เป็นข้าวหน้าปลาไหลค่ะของเมืองฮามามัตสึค่ะ กินได้สามแบบก็คืออันแรกคือเราอะตักใส่ก่อนนี่ค่ะ รอบแรกเรากินแบบนี้นะคะ ส่วนรอบที่สองเนี่ยเราก็ตักมาใส่แล้วเราก็เอาพวกเครื่องนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ รอบที่สามนะคะ เราก็ตักมาใหม่ค่ะ แล้วเอาเครื่องใส่นะคะ แล้วก็เอาน้ำชาราดค่ะ ก้างปลาไหล เพิ่งเคยเห็น เราชิมก้างปลาไหลกันก่อนดีกว่า ขออนุญาตใช้มือหยิบหนึ่งชั้นหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พุงยังบินมาสูงขึ้นเลยเนี่ย ได้แคลเซียม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เราจะขึ้นโรปเวย์นะคะ โรปเวย์ไปดูวิวสวยๆค่ะ โรปเวย์มันข้ามทะเลสาบอ่ะ วันไหนอากาศดีไม่มีเมฆเราจะเห็นฟูจิซังทางด้าน
ตรงไหนอะ
นู่น วันนี้เรามาโนไว้อันนี้ดึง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 หวานให้ นี่ทุกคนมีเพลงแต่ละแต่ละเรื่องให้เราดูกัน นี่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  เอ เค บี หมุนหมุนหมุน กี่บาทเนี่ย และตอนนี้นะคะเราอยู่สถานที่ที่เรียกว่านุคุโมริโนโมรินะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆน่ารักแต่ต้องเสียค่าเข้าเฮ้ยแมงมุมอะกูเลยจะบอกว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่แมงมุมเยอะมาก โฮ้ยไม่เอาอะน่ากลัวสุดไม่กล้ารอดไปอะ ว้าวหมู่บ้านน่ารักมากอะค่ะ ต้องซื้อตั๋วเข้าหมู่บ้านด้วยนะจ๊ะสามร้อยเยนร้อยหนึ่งโอเคโอเค
หมู่บ้านนูคุโมริโนโมริเป็นหมู่บ้านที่สถาปนิกชาวญี่ปุ่นออกแบบให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งดูเหมือนบ้านในการ์ตูนก็เลยกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและมีร้านขายของน่ารักน่ารักเต็มเลยค่ะ
อุ้ย ฟุกุโรคาเฟ่ โอ้ยเป็นนกฮูกที่น่าตลกมากอะ เฮ้ยน่ารัก เฮ้ย ดูสิโอ้ยใกล้ชิด
และก่อนหมดวันนี้บีมก็ได้ไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลสาบฮามานะมาด้วยค่ะ
และนี่ค่ะก็คือข้าวเย็นของเราค่ะซาชิมิหนักหนักมากเลยอะบีมกินคนเดียวค่ะ <laughs> อิตาดากิมา น่ากินมากหน้าที่บีมชอบคือหน้านี้เลยอันนี้
และในคืนนี้นะคะบีมพักที่โรงแรมโอกุระแอทซิตี้โฮเทลฮามามัตสึค่ะวิวกลางคืนสวยมาก
นี่คือหน้าของคนที่ไม่ได้ล้างหน้ามาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะทอดไข่ดาวแล้วมั้งเนี่ยครอก อรุณสวัสดิ์ค่ะตื่นมาพบกับบีมวันที่สองแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะและที่นี่นะคะก็คือฮามามัตสึแอร์พาร์คนะคะ
เห็นบอกว่าเราจะได้ simulator เครื่องบินด้วยอะไม่เคยเลย
เราต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดนักบินด้วยค่ะ เราจะไปรบค่ะทุกคน อันนี้คือเราแบ่งเป็นสอง part คนหน้าเขาจะขึ้นแล้วก็รับหน้าที่ตอนครึ่งแรกเราจะครึ่งหลังแล้วก็เอาเครื่องลงนะคะแล้วคราวนี้ เรามีที่ปล่อย missile ค่ะที่ปล่อย missile คืออันนี้ค่ะสีแดงค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ อันตรงนี้คือยิงปุ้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 งศัตรูมาแล้วก็ยิงปุ้งปุ้งปุ้งอันนี้จะยิงเท่าไหร่ก็ได้ยิงไปเลยแต่ว่า missile เนี่ยนะคะเรายิงได้ทีละครั้งต้องใช้เวลาโหลดนะคะคุณเล่นเกมเลยอะอ่ะเอาเครื่องลงนะจ๊ะแล้วก็ต้องดึงอันนี้ลงค่ะปึ๊ดอันนี้ขึ้นแล้วก็ตกอันนี้ลงมานะคะหลังจากนั้นนะคะแล้วก็ใช้เท้านะคะสองข้างค่ะเหยียบดึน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 ให้มันมาจอดตรงกลางค่ะทุกคน เอ้ยได้แล้ว ไปต่อ ต่อเลย ต่อเลย ตายค่ะ คือดีอะใครชอบเครื่องบินต้องมานะ เราเดินทางมาถึงแล้วค่ะกับกามาโกริออเรนจิปาร์ค เราจะมากินข้าวกลางวันที่นี่ค่ะ แล้วก็หน้านี้นะคะ เป็นหน้าที่มีส้มอร่อยมาก ที่กามาโกรีออเรนจ์พาร์คเนี่ยนะคะ เขามีให้เราเก็บส้มใส่ตะกร้านี้นะคะ เป็นตะกร้าของฝากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เยนนะคะ ไม่จำกัดเวลา จะกินที่นี่ก็ได้ จะเอาใส่ คือเอาใส่ให้มันเต็มเนี้ยนะคะ ก็คือจบนะคะ บีมจะเลือกต้นที่มันโดนแดด แบบลูกที่มันโดนแดดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย วิตามินซีเต็มปาก และตอนนี้นะคะบีมวาร์ปมาอยู่ที่เมืองโทโยตะแล้วนะคะ เราจะไปดูชิคิซากุระกันค่ะซากุระที่มันจะบานในช่วงเดือน สิบเอ็ด นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดือนเมษายนเนี่ยจะบานน้อยกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นเป็นยางที่มาจากเปลือกไม้นะคะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย สัมผัสมันมันดันเนี้ยไปทั้งหมดเลย ต่อไปจะเป็นการใส่สีค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนบีมทำเสร็จเลยดีกว่าไหม สวย และตอนนี้นะคะ เรามาถึงสวนที่มีชื่อว่าโครังเคนะคะ นี่ค่ะคือมันเป็นมันเป็นอะไรภูเขาที่ดังมากนะคะ ที่แบบว่าเขาจะเปิด light up ในช่วงที่มีใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ตามบีมมาเลยค่ะ และจุดนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นจุดที่ สวยที่สุดนะคะในการชม light up ลูกเจี๊ยบอะ นกกระ นกอะนกกระจิบอะ เอาจริงปะเนี่ยคนญี่ปุ่นกินได้เหรอ ช็อกอะ นกกระทาก็มา ร้านอาหารเยอะมากแล้วก็แบบกินเดินกินนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเอ้ยมากับแฟนต้องดีมากแน่ๆเลยอะโอ้ยใบไม้ร่วงจริงจังอะสวยอะ อันนี้คือใบไม้ร่วงหรือฝนตกกันเนี่ย สุดยอดดูดิดูดิ เป็นเส้นสดด้วย วาร์ปมาที่โรงแรมแล้วค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเราสามารถมองเห็นปราสาทโอคาซากิได้ คือแบบเที่ยวมันมาก เพราะว่าเราขับรถเราไม่ต้องถือของอ่ะ มันประหยัดแรงเราได้มากเลยนะคะ ในการที่เราแบบไม่ต้องแบกกระเป๋า ไม่ต้องลากกระเป๋าเดินทาง เราสามารถไปหลายๆเมืองได้นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ และตอนนี้นะคะบีมอยู่ที่เมืองโอคาซากิค่ะ บีมกำลังมาทำเทียนนะคะ
หนึ่งถึงยี่สิบ
นี่ค่ะ อันนี้คือแบบของเราเป็นเป็นแบบต้นบ๊วยนะคะ บีมจะทำแล้วมาดูว่าบ๊วยบีมจะสำเร็จไหมนะ บีมว่าไม่อะดอกบ๊วยซากุระของบีมค่ะ ดูให้เป็นบ๊วยก็บ๊วย ดูให้เป็นซากุระก็เป็นซากุระ มาให้ลองทำเทียนค่ะ เทียนที่บ้านเรา นี่ค่ะ นี่คือเทียนของบีม คนไปอย่างนี้นะคะ
ห้าสิบนาที
ประมาณห้าสิบนาทีค่ะ คนอย่างนี้จะสามชั่วโมง
สับ
นี่ของจริงต้องอย่างนี้ ของจริงต้องอย่างนี้ และนี่ก็คือที่กินข้าวกลางวันของเรานะคะ คำไป
ที่ Aqua Ignis นี้นะคะ เป็นรีสอร์ทออนเซ็นที่มีทั้งร้านอาหารสุดหรู สวนสตรอเบอรี่ และร้านเบเกอรี่อยู่ในที่เดียวกันค่ะ
นั่งรถมาประมาณห้าสิบกิโลนะคะ แล้วก็ถึงเมืองอิกะแล้วนะคะ จำ <laughs> เป็นเมืองที่ชื่อจำง่ายมากเลย อิกะนี่เป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองนินจานะคะ ที่ดังมากๆในจังหวัดมิเอะนะคะ พูดถึงมิเอะเนี่ยก็ต้องนึกถึงนินจาก่อนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้โชว์จะเริ่มแล้วค่ะ เราต้องวิ่ง โอ้ยเขาวิ่ง แต่จริงๆอะเขาห้ามถ่ายคลิป แต่ว่าวันนี้ทุกคนโชคดีมากที่ได้ดูนะคะ เพราะว่าบีมได้รับการอนุญาตให้ถ่ายได้ เอ้ยเสียว อุ้ยเสียว เสียวหัวคนดูข้างหน้าเลย
และนอกจากดูโชว์นินจาสนุกๆแล้วนะคะ เรายังสามารถแปลงร่างเป็นนินจาได้ด้วยค่ะ
ไปนะคะทุกคน
และก็ยังมีบ้านนินจาให้เราเข้าไปทัศนศึกษากันได้ด้วยนะ
ขยาย อืม นี่ไงพื้นมันไอ้นั่น
และคืนนี้บีมพักที่โรงแรมอควาวิลล่าอิเซชิมะค่ะ อยากจะบอกว่าบุฟเฟ่มื้อเย็นที่นี่อร่อยมาก
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเที่ยว สาม วันแรกของบีมด้วยรถเช่านะคะ คือดีมากๆบีมเหนื่อยน้อยมาก เพราะว่าเราได้พักผ่อนบนรถ เราได้สลับกันขับรถนะคะ แล้วเราก็มีที่วางกระเป๋าอะไรเงี้ยดีมากแต่ว่าคลิปของเรายังไม่จบนะคะ มีต่ออีก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ต่อ อี พี หน้านะคะ ไปเที่ยวกับบีมอีก แล้วมาดูว่าที่เนี่ยเขามีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างค่ะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะบีมมีของรางวัลพิเศษมาให้ด้วยนะคะสามรางวัลด้วยกันนะคะ เพียงตอบคำถามในช่องคอมเมนต์ว่าหลังจากที่ดูคลิปขับรถเช่า เที่ยวโทไคตอนแรกกับบีมแล้วนะคะ ชอบที่บีมไปที่ไหนมากที่สุดเพราะอะไรค่ะบีมจะสุ่มแจกของนะคะ นี่ค่ะ เป็นของที่บีมได้มาจากที่ที่บีมไปนั่นแหละนะคะ อันนี้คือแม่เหล็กข้าวหน้าปลาไหลนะคะ ผ้าทอนะคะจากชิซึโอกะนะคะปากกาลบได้นะคะ จากสวนโครันเคนะคะ หมดเขต เจ็ด วันหลังจากวันอัพคลิปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมดู อี พี หน้านะ